สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ตีสี่ครึ่งแล้ว ผมหิว ก็เดี๋ยวจะมาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบกินผัก ก็เดี๋ยวจะ คือข้างบ้านเนี่ยข้างล่าง มันมี ผักคะน้าขึ้นอยู่ ซึ่งแม่ผมมาเอาเม็ดไปหว่านหว่านไว้ มันจะมีอยู่ต้นหรือสองต้นสามต้นอะไรนี่แหละ ผมก็ไม่ได้ลงไปดูมานานแล้ว เดี๋ยวจะลงไปเอาผักคะน้าข้างล่าง แล้วก็ มีขึ้นช่ายด้วย ผมคนปลูกไว้เองนะ เดี๋ยวผมจะใส่ผักด้วย แล้วก็จะใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวก็ไปดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลย ไปเอาคะน้ากันก่อน ไปตัดกันสดๆเลยครับ ไปครับทุกคน ไปกันแบบเรียวๆ นี่ นี่ครับ ของจริงนะครับ นี่โอ้ย เห็นไหมมีกระป๋องโค้กด้วย นี่หนึ่งต้น ของจริงนะ ไม่ใช่มาตั้งไว้เฉยๆนะ นี่ผักคะน้า มีกี่ต้นอะ สองต้นเท่านั้น โอเค เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน ยังไงเนี่ย นี่ครับทุกคน จะแก่ไปไหมวะ โอ้ย ผมว่าดึงเลยดีกว่า เอา เออง่ายๆหน่อย อุ๊บโห ดูดิ ของจริงอะ <laughs> ดูดิรากมันยังอยู่ในนั้นอยู่เลยอะ ออกมาเนี่ยดึงโอ้ย แน่นมาก ได้แล้ว มีดเอาลงมาก็ไม่ได้ใช้ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ มันก็ได้ผักคะน้ามาแล้ว แต่ดูดิ ว่าผมว่ามันน่าจะแก่มากๆกับคะน้าต้นเนี้ย ผมเด็ดใบมันทิ้งไปเยอะแล้วอะเพราะฉะนั้นเราต้องปอก ต้องปอกคะน้าอีกแน่เลยอะโหโคตรแข็งอะทุกคน กินอย่างเดียวไม่ได้เนี่ย ต้องปอกอะ นี่ผมจะปอกคะน้า และนี่ก็คือ ขึ้นช่ายนะครับ ผักที่เราจะใส่ต่อไป จาก ผักคะน้านะครับ อันนี้เป็นขึ้นช่ายที่ผมปลูกเองนะ ปลูกเอง คือผมขี้เกียจหามันละ นี่ ปลูกเอง มันอยู่ในนี้ครับคุณ นี่ครับ นี่เห็นไหม จริงๆแล้วมันเคยดกมากเลยนะ แต่ว่าผมอะ ไม่มีเวลาดูแลแล้ว คือคือมันขึ้นดกแล้วก็ขึ้นแบบงามเลยอะ ผมเองก็ คือไม่ค่อยมีเวลา ก็เลย ปล่อยมันไว้อย่างนี้คือมันก็เริ่มแก่นเหลือต้นเท่านี้เอง จริงๆมันงามมากดกมากนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คือเมื่อกี้ เราใส่ผักไปก่อนแหละ ลืม ผมก็จะใส่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ไป พอดีว่าผมอะได้มาเยอะ ตอนที่น้ำท่วม นะ ก็ มีหลายยี่ห้อเลยแหละ อันนี้มันก็อยู่ข้างบนบ้านผมนี่แหละ ผมเตรียมไว้ไว้กินตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ย ก็ใส่ไป แล้วก็ ต้องใส่ ปลากระป๋องลงไปด้วยนะ ปลากระป๋องก็ได้มาเยอะเหมือนกันจากช่วงน้ำท่วม ผมจะใส่น้ำปลากระป๋องลงไปสัก สัก หนึ่งช้อนโต๊ะครับ เหลือน้ำทิ้งเลย ทิ้งน้ำก่อน ไม่ให้มันเยอะเกินไปอ่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง นะครับ เดี๋ยวต้มน้ำก่อน ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ น้ำ น้ำร้อนนะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักสามนาทีนะครับ ปิดฝา เอาละครับ ตอนนี้ ก็ น่าจะสามนาทีแล้วมั้ง ผมไม่ได้จับเวลา ก็คงน่าจะกินได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้น มาดูพร้อมกันเลยนะครับว่า มันจะสุกหรือยังนะครับ เอามา ความ ว้าว เป็นไงฮะ สุกไม่สุก สุกหรือไม่สุก โอเค ไม่รู้ละ สุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมก็คงจะกินแล้วล่ะ เพราะว่า หิวแล้ว ถ้าหากว่าไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ยคงได้กินมานานแล้วด้วย อ้าว โอเคครับ มา เดี๋ยวกินแล้ว เอาละครับสิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนตีสี่ครึ่ง นะ ก็ทั้ง ผักคะน้าแล้วก็ ไอ้ ขึ้นช่ายที่เราปลูกเองนี่มันก็ ให้รสชาติ อร่อย นะครับถือว่า ไม่เสียแรงที่ลุกมาต้มแล้วก็ลุกไปตัดผักคะน้าตอนตีสี่ครึ่งนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ